ไหม
เออ อ่ะร้องมาด้วยกันก่อน
ตรงนี้ไปนัดกันนะลูก ไปหากันมานะว่าจะร้องอะไรไม่ต้องเหมือนเขานะ
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เมื่อฉันได้บางๆฉันโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเติมเต็มใจของฉันให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
เมื่อฉันได้บางๆฉันยอมให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
อย่าไปฟังเขาร้องกัน
ฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอแม้หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจ ขอมา ฟ้าส่งเธอให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เรา
บังเอิญได้พบกัน
เราโชคดีที่เรา
ต่างคน
เธอ
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
รักเธอรักเธอไบร์ทก็ improvise ไปเลยลูก
ไว้ร้องไปเลย
รักเธอรักเธอรู้เพียงเท่านั้นร้องอะไรก็ร้องไปเลย เพราะว่า
แล้วตรงเนี้ย
เพราะว่าเนสจะ
ร้อง
ลาก improvise มา
ไว้ร้องหญิง
อ๋อเหรอ
สลับที่กันสลับที่
อ๋อ
เพราะว่าเนสจะลากโน้ตยาวมาอย่างนี้ลูก ไบร์ทก็ร้องอันนี้คนเดียว รักเธอนะ สลับที่นะลูก
รักเธอเอ้ย ใช่ไหมคะรักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น นั้น นั้น
ตรงข้างหลังอ่ะเนสจะชอบไปหาโน้ตสูงอ่ะเพราะเรามันต่ำอยู่นะ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่ เสียว
แค่เสียว
แค่เสียว
แค่เสียวแค่เสียวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ร้องเข้าเพลงเรา ไปไหนไม่รู้เนี่ย ตายละ
ไบร์ทร้องมาซิโลกนำเสนอมาซิมีอะไรบ้าง
อ้าว
ที่คิดไว้
ยังไม่คิดเลยครับเพิ่งฟังเมื่อวาน
เอาร้องมั่วๆมาก่อนร้องมั่วๆมาก่อน
ลองมั่ว
เดี๋ยวครูจะคอยซื้อคอยช้อปปิ้ง
แล้ว
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เมื่อฉันได้บางๆฉันยอมให้ใจได้ ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน โอ้ ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเติมใจของฉันให้เต็มใจ
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้ว่าคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
เมื่อฉันได้บางบางฉันยอมให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอ
อะไร
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
ฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจ ขอมา ฟ้าส่งเธอให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
เนสยังประกอบร่างไม่ได้
มาอยู่เป็นเพื่อนได้นะกองเอากองแคทกับเค
ตายไปแล้ว
หนูคือว่างงานอยู่เหลือสองคนนั้น
เออ
มาอยู่เป็นเพื่อน
โอเคมาช่วยกันคิดให้ไบร์ทหน่อย
โอ้ยไว้สบายอยู่แล้ว
โอ้ย
เพลงนี้
ไม่รู้ โอ้ยตายตายตาย
ร้องดีๆนะเพลงนี้คุณแอนกับครูปุ้มตั้งแต่รอฟัง
โอ้โหคุณครูคะ
ของเนสจะเริ่ม มีเครื่องประดับตั้งแต่ตรงท่อนที่สองของเราก็ต้องมีเหมือนกัน ของเนสจะเป็น
เรื่องบัตรครับ
ฉันไม่เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย เราก็อาจจะเป็น ฉันไม่เพียงเธอทำ
ให้ฉันสุขใจ
อ๋อของเน็ตมาตั้งแต่ฉันรู้เพียงเธอทำมาใช่ไหม
เป็นสิ่งสบายของอย่างนี้แล้วลูก
ฉันรู้ว่าเธอคือ
ไป somewhere out there มาจนแบบ ยังไม่สามารถกู้ร่างกลับมาได้
ฉันรู้ว่าเธอ
สุขใจตั้งมากมาย
ไม่รู้ รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
ฉันรู้ว่าอะไร
ฉันไม่เพียงเธอทำ
ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิต ที่หายไป
ชีวิตที่หายไป
รู้ว่าเธอตั้งใจของฉัน
ไม่งั้นไบร์ทก็ต้องไล่ลากโน้ตล่างมา
ใช่ลากโน้ตเพราะนี่ไหลอยู่
ฉันรู้เพียงเธอทำ